บริษัทอินเจนและไบโอซินสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงบนเกาะห่างไกลหรือสวนสนุกอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกมนุษย์อย่างถาวรไดโนเสาร์ป่าจำนวนมากได้สร้างระบบนิเวศที่ไม่เสถียรในหลายพื้นที่ของโลกก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองสิ่งแวดล้อมและสังคมในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโลกดูเหมือนจะสงบแต่เป็นเพียงภาพลวงตารัฐบาลต่างๆอ้างว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมทว่าในความเป็นจริงบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพขนาดใหญ่ยังคงดำเนินการอย่างลับๆเพื่อแสวงหาประโยชน์จาก ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ทั้งในด้านการทหารการแพทย์และเชิงพาณิชย์การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และไดโนเสาร์จึงเปราะบางและความหวาดกลัวเริ่มกลับมาอีกครั้งการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในทวีปอเมริกาภายในป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นเขตสีแดงพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์หลังจากเกิดการโจมตีของไดโนเสาร์หลายครั้งที่นั่นทีมนักวิทยาศาสตร์ลับกำลังทำการขุดค้นอย่างผิดกฎหมายเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การจับไดโนเสาร์แต่เป็นสิ่งที่ทะเยอทะยานกว่านั้นมากนั่นคือการสร้างไดโนเสาร์รุ่นใหม่ที่มีเสถียรภาพมากขึ้นควบคุมได้ง่ายขึ้นและถูกออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูสมดุลของธรรมชาติผู้นำโครงการนี้คือดอกเตอร์เอเลนาวากัสนักพันธุศาสตร์อัจฉริยะที่เชื่อว่าความผิดพลาดในอดีตเกิด ได้จากความโลภของมนุษย์ไม่ใช่จากวิทยาศาสตร์เธอทำงานให้กับองค์กรที่เรียกว่า Helix Initiative ซึ่งอ้างว่าไม่มีเป้าหมายทางทหารแม้ว่าแหล่งทุนที่แท้จริงขององค์กรจะยังคงเป็นปริศนา ในอีกด้านหนึ่งเราได้พบกับแดเนียล ครอสอดีตเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยของ จูราสสิคเวิลด์ ซึ่งปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างสันโดษหลังจากสูญเสียครอบครัวไปในเหตุการณ์ไดโนเสาร์บุกเขตเมืองช่วงแรกๆแดเนียลได้รับการติดต่อจากหน่วยงานนานาชาติให้เข้าร่วมภารกิจลับเพื่อแทรกซึมเข้าไปในเขตสีแดงและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ Helix Initiative ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปการค้นพบแดเนียลไม่ได้ไปเพียงลำพังเขาร่วมทีมกับมายาโตเรสนักบรรพชีวินวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ซึ่งใช้เวลาหลายปีศึกษาการปะ รับตัวของไดโนเสาร์ในโลกยุคใหม่มายามีทฤษฎีที่น่ากังวลว่าไดโนเสาร์ไม่เพียงแค่เอาชีวิตรอดแต่กำลังวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วระหว่างการเดินทางในป่าทีมของพวกเขาพบซากไดโนเสาร์ที่มีลักษณะทางกายภาพไม่เคยถูกบันทึกมาก่อนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างกระดูกที่แข็งแกร่งผิดปกติรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนและพฤติกรรมทางสังคมที่ก้าวหน้าอย่างน่าประหลาดสิ่งเหล่านี้ไม่อาจอธิบายได้ด้วยวิวัฒนาการตามธรรมชาติ ในที่สุดพวกเขาถูกจับโดย Helix Initiative และถูกพาไปยังฐานปฏิบัติการใต้ดินที่ล้ำสมัยที่นั่นดอกเตอร์เอเลนาเปิดเผยโครงการ Rebirth ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างไดโนเสาร์ลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการทำลายล้างแต่เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำและควบคุมไดโนเสาร์ป่าทำหน้าที่คล้ายอัลฟาทางระบบนิเวศต้นแบบของโครงการนี้มีชื่อว่า Eternus Rex สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาฉลาดล้ำและดูเหมือนจะสามารถสื่อสารผ่านเสียงและภาษากายที่ซับซ้อนได้เอเลนายืนยันว่า Eternus คือกุญแจสำคัญในการป้องกันการสูญพันธุ์ของทั้งมวล อุดและไดโนเสาร์การทรยศสิ่งที่เอเลนาไม่รู้หรืออาจเลือกที่จะไม่ยอมรับคือ Helix Initiative ถูกแทรกซึมโดยผลประโยชน์ทางการทหารมากัส เฮลผู้บริหารระดับสูงวางแผนใช้เทอร์นัสเร็กซ์เป็นอาวุธชีวภาพเขาเชื่อว่าโลกต้องการรูปแบบการควบคุมใหม่ และไดโนเสาร์คือเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบแดเนียลและมายาค้นพบว่าเฮลได้สั่งสร้างตัวอ่อนหลายตัวที่คล้ายกับเอเทอร์นัสแต่ถูกปรับแต่งให้ก้าวร้าวมากขึ้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาระบบควบคุมทางประสาทเพื่อบังคับไดโนเสาร์จากระยะไกล เมื่อ Eternatus Rex เติบโตเร็วกว่าที่คาดไว้มันเริ่มแสดงสัญญาณของความเป็นอิสระมันเรียนรู้สังเกตและจดจำรูปแบบของมนุษย์ระหว่างการทดสอบภาคสนามระบบควบคุมเกิดความผิดพลาดทำให้ Eternatus หลบหนีและปลดปล่อยไดโนเสาร์ที่ถูกกักขังตัวอื่นๆ โดยไม่ตั้งใจฐานปฏิบัติการตกอยู่ในความโกลาหลโลกบนขอบเหวแห่งหายนะไดโนเสาร์ที่หลุดรอดออกมากระจายตัวไปทั่วป่าและมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่การสื่อสารทั่วโลกหยุดชะงักเมื่อภาพความโกลาหลถูกเผยแพร่สู่สื่อความตื่นตระหนกแผ่ขยายอย่างรวดเร็วเอเลนาซึ่งสิ้น หวังกับการเห็นผลงานของตนกลายเป็นภัยคุกคามตัดสินใจช่วยแดเนียลและมายาหยุดยั้งเฮลพวกเขาค้นพบว่า Eternatus Rex ไม่ได้มีนิสัยรุนแรงโดยกำเนิดแต่มันมีจิตสำนึกและได้สร้างสายสัมพันธ์บางอย่างกับมายา ซึ่งมันมองว่าเป็นผู้ที่ไว้ใจได้ในขณะเดียวกันมากัสเฮลเปิดใช้งานแผนฉุกเฉินส่งโดรนติดอาวุธและทหารรับจ้างออกไล่ Eternatus เป้าหมายของเขาไม่ใช่การควบคุมอีกต่อไปแต่เป็นการลบล้างหลักฐานทุกอย่างที่อาจมัดตัวเขาด้วยการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย จุดไคลแม็กซ์เกิดขึ้นในเมืองชายฝั่งใกล้เคียง ซึ่งไดโนเสาร์หลายตัวอพยพตามเส้นทางธรรมชาติมาถึง Eternatus Rex ปรากฏตัวขึ้นไม่ใช่เพื่อทำลายล้าง แต่เพื่อรวบรวมไดโนเสาร์ที่แตกกระจายเป็นกลุ่มๆเป็นครั้งแรกที่ไดโนเสาร์แสดงพฤติกรรมการทำงานร่วมกันอย่างมีแบบแผนราวกับมีการวางกลยุทธ์แดเนียลนำการอพยพประชาชนครั้งใหญ่ขณะที่มายาพยายามสื่อสารกับเอเทอร์นัสโดยใช้เสียงและท่าทางที่เธอได้เรียนรู้จากการวิจัยเอเลนาสละชีวิตเพื่อปิดระบบศูนย์กลางของ Helix Initiative ป้องกันไม่ให้ลูกผสมตัวอื่นถูกปล่อยออกมาในช่วงสุดท้ายเฮลพยายามควบคุมเอเทอร์นัสด้วยตนเองแต่ระบบล้มเหลวโดยสมบูรณ์เอเทอร์นัสหันกลับมาต่อกรกับเขาไม่ใช่ด้วยความโหดร้ายไร้เหตุผลแต่ด้วยการแสดงอำนาจที่เด็ดขาดเฮลเสียชีวิตท่ามกลางการพังทลายของฐานปฏิบัติการสมดุลใหม่ของโลกเมื่อ Helix Initiative ถูกทำลายโลกต้องเผชิญความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไดโนเสาร์ไม่อาจถูกกำจัดหรือควบคุมได้เช่นในอดีตเอเทอร์นัสเร็กซ์ซึ่งบาดเจ็บแต่ยังมีชีวิตนำไดโนเสาร์ตัวอื่นๆมุ่งหน้าสู่พื้นที่ห่างไกลจากมนุษย์ ทางการตัดสินใจก่อตั้งเขตอนุรักษ์ระดับโลกพื้นที่คุ้มครอง ซึ่งไดโนเสาร์สามารถดำรงชีวิตได้โดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์มายาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ของโครงการขณะที่แดเนียลกลับสู่ชีวิตเงียบสงบรู้ดีว่าการต่อสู้ของเขาได้มอบความหมายใหม่ให้กับความสูญเสียในอดีตภาพสุดท้ายของภาพยนตร์แสดงให้เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งยืนมองไดโนเสาร์จากระยะไกลโดยไร้ความหวาดกลัวเอเทอร์นัสเร็กซ์ปรากฏตัวบนยอดเขามองโลกของมนุษย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหายไปในหมอกยุคของสวนสนุกได้สิ้นสุดลงแล้วและยุคแห่งการกำเนิดไอ มาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น จูราสสิคเวิลด์ Rebirth ถือเป็นบทใหม่ของหนึ่งในแฟรนไชส์ภาพยนตร์แนวไซไฟ ผจญภัยที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์หลังจากประสบความสำเร็จมายาวนานนับตั้งแต่จูราสสิกภาค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องนี้มุ่งหวังที่จะฟื้นฟูจักรวาลจูราสสิกด้วยเรื่องราวใหม่โทนที่จริงจังและเข้มข้นมากขึ้นรวมถึงทีมนักแสดงที่ผสมผสานระหว่างดาราระดับโลกกับนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์การคัดเลือกนักแสดงได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อเพิ่มมิติทางอารมณ์เสน่ห์และความหลากหลายซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนแฟรนไชส์ นาดใหญ่นี้ต่อไปนี้คือการวิเคราะห์นักแสดงหลักของ จูราสสิคเวิลด์ Rebirth และเส้นทางอาชีพทางศิลปะของนักแสดงที่โดดเด่นแต่ละคนสการ์เลต โจแฮนสัน สคาร์เลต โจแฮนสัน สการ์เลต โจแฮนสันเป็นนักแสดงนำของ จูราสสิคเวิลด์ Rebirth และถือเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่สำคัญที่สุดแห่งยุคเธอเริ่มต้นอาชีพการแสดงตั้งแต่อายุยังน้อยแต่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติจากภาพยนตร์เรื่อง Lost in Translation ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโอเคฮันซานไอตรังฟลังกันที่หลักหลายคริบคลุมทางดราม่าคมเมดีฟาฟินตริสราเอลฟาฟินตรฟรมยักษ์เอเทปันตีรูชักยังกวางควางชากบัตบาตนาตาชาออร์มานฟฮรุเอเอบลควิโอดไอน์ชากรวาลฟาฟินตรมาเรเวลชวงทำไมเฮตกลายเอปไนคนาดับลคิงฟาฟินเตรจานเอสดังไอเฮนตวงทางทักษะทางราอังกายเอสนาเอลฟลังการาเอสดังทิโอเดนไอ Jurassic World Rebirth Oken Sanam Prasbakar Naila Khwame Pun Funa Masu Thim Naka Esdang Khwam Samarth Kingeth Ainkar Rabatawla Kharthi Shabch Naila Eddadiyu Tamai Hete Masum Yangin Kabruet Ngrau Tip Sumsan Vidya Sastar Antrai Aila Khamtha Miching Sildram Mahechala Ali Mahershala Ali Mahershala Ali Epni Knueng Chue Samkhayan Tim Na Kezang Ekhai Pantiem Rab Yang Sungain Dan Prasvirkdan Kares Dang Ailai Drabrang Wal Mak Mai Chak Plang Ang Khnge Kha Tha Mai He Khai Pnhanuengai Na Kezang Thi Aidrab Khwame Kharf Mak Thi Sudain Wankar Fa Pintromsme Essen Tanga Chief Kinge Kha Prak Badwept Bath Thi Na Cham Tanga In Paha Pinter Drama Ela Chiri Soter Tasen Ti Aidra Besi Yang Chuen Chim E Khami Khwam Sa Marth Fia Sang Kart Hai The Armaluek Chueng Fang Kara Es Ding Ti Suk Humaela Thrang Flang Tau Lakhar Nange Ka Maket Mai Bdvi Khwam Khadeng Fa Ayain Khwame Pamnusi Elanam Hnak Tang Seal Tharm Ein Jurassic World Rebirth Ali nam khwam sukhumaela khwam khidlu ek chueng ma sue rue grau chuisrang sumdul rahwang chakai changkap chuang gevla thi chunai khab khit karmi swanrum kha inge khachwi kradap khun phap karesdan ge khunong phap hin traih ma kwa khwam bane thin ge ching pha phe phing Yang D Watchnathan Ibli, Jonathan Bailey, Ochnathan Ibli Klayepan Hnuengai Nakaisting Chow, Ankarsti Aidrab Kwamni Makthi Sud Ain Chwangaim Ki P Thi Van Madwi Huen Tangkara Isting Chakla Kravathi Thamai Hekhami Thaksati Aikangai Krang Ain Karai Chfasa Kaya Elakartait, The Arm Ebli Aidrab Chue, A C Yangain Radab Nana Chati Chakfal, Kantango Tharthasan Chuengaistingai, Hen Thuenges Nai Lakwam Nai Wuthang, Arm Kwam Sa Martak, Ngekha Enkar Swambat Tawlakarti Shabsi Hi Nelekha Thuengai de Thame Hekha Idrabu Kasaino Prechkakna Dehi Thangainfa, Ap Vintrela Lakreuti. And Jurassic World, Rebirth Ebli Apntavaithang, Nang Miti Dam Nusi Tharmela, Armk, Angerue Nang Grau Karas Dunk, Ange Khachvya Fuch Mekue, Moinkap Tawlakrela Karta Tsinechk, Ang Phuke Kha Tham Klangs Fa Phaivdul Mathit Maiptwi Antrayai Lakhwa Maimen, Na Ruepert Efrend, Rupert Friend, Rupert Efrend Epna Kaisting Thimias Thang Achi Phodendwi Khwam Lak Laik, Gain Vai La Tau Lakhar Ekhai Khirum Gan Thang Gain Fa Phintar Isra Chiri So Tharthasan Ela Fa Phintraching Phani Chikna Dai Hi Saitel Kara Isdunk, Nge Kha Mi Kwa Mekham Khnait Khobakumaid Di Ela Sa Marth Thait Tau Lakhar Thi Mi Kwam Khlu Mekrue, Thang Seal Thermite, Yang Nas Naich Efrende Khirabt Tangait Bukhlain Pravati Sastra, Aipchin Thueng Vai Ra Yaila Tau Lakhar Thi Mis Faf Chitai Chapch In Kwam Sa Mar Thar Badan Ni Thamai He Khaip Nink Prak Basam Khek Nang Jurassic World, Rebirth O D F Mairang Tuenge Khri Daila Khwamal Wekai Ka Bokringerue Nang Praspakarang Khinge Kha Inbath Bath Dan Mue Daila Eruen Gravain Vrathwek Khwai Stikling Yang Ying Ka Botan Thi Kring Changaila Epnufuai Hima Khweng Khing Pha Phintre Rue Ngini Manuel Karechia Rulof, Manuel Garcia Rulfo. Manuel Karechi Rulof Nemising Kare Pantawai Think Nana Kaisin Chawla Tinti Samkhayai Kaptim Nakaising Achif Khange Khai Tibotiang Tenue Nang Fang Kare Sing Thangain Fasa Sepna El Afhasa Ankars Ekhai Pantiru Chakcha Khwa Me Pantaram Chati Hnakal Ngai Lakhwam Samar Thain Kar Thai Takwam Smachring Karechi Rulof Thamangan Thangain Fa Pinter Otharthasan Aila Lakreuthi Odi Makrapt Tau Lakharti Khathueng Gai Dingaya Aila Mi Khwa Me Pumnu Sisung and Jurassic World Rebirth Kar Prak Tauk, Nge Khachwe Phim Khwam Lak Lai Than, Guatantar Mehka Berue Ngrav Ela Sathan Thweng Laksnara Dabulk, Ngai Fernaichni Kare Zink, Nge Khao Den Dwi Khwam Samdul Rahwang, Wamai Khange Krang Thang Armne Lakhwa Me Prabang Chuenge Pnunk Prak Basam Khaya Nerue Ingravthi Kareachi Vitrit Hue Hawai Chlak Luna Ables, Luna Blaze, Luna Ables Epantawai Thang Nang Nakaisding Runa Ehmen Theme Nakaisding M Chicha Yang Ayuni Etith, Idesdinga Ehen Thwing First Work Tiod Eden Chichak Falngang Knena, Odiach Fa Khwa Me Pinther Machati Ailak, Wamsa Mar Thai Kare Chue, Moing Kap Phuchm Vairun. Karmi Swarum Khange Thain Jurassic World, Rebirth, Nam Khwams Deh Maela Flang Ma รวยนังราวเอเบลสมักกรับตตลาคทิตเงฟชีสทางการสุดขีดไวมุมอังตีกริงไกจตังอาร์มจวงชวยพิมความสมกริงไกกเบนวยรวยนังการเมอานกเอสงไวรูเนคายุดวิกานเพนซินกซัมไคตการสเวบเดฟเนจเอเลเบลสกซามารตัมนาทีนีไอดยังมังคังเอ็ดวิดไอซาวคอนเดวิดยาโกโนเอ็ดวิดไอซาวคอนเอปันอิกนวงนักเอซังดาอาวรุงไอทิมนักเอสดังอาชีพคังเกคายตีบทควนยังเตนเวอิงชักฟลังกาอเนนเวรุไนลาดรามาชวงไกซังกาอิหินทวงความสามารถไทงการปรับตาเวคากับทปาติฮิลาคลายแอน Jurassic World Rebirth เอเอาคนน้ำฟลังไกละควาไมเคิลชีดกับผู้ชมาสวยรวยนราวโอดิรับเทปันตาวละครที่ทำนาทีช่วยมวยผู้ชมกบลกอนาตวนตากงพาเพนตรการเรซิงคังเกขชเวสริมดานอาร์มไนลาทำงานรวมกับนาเกซิงมาร์กประสบการณ์ในดีอังลังตาวดรีนามีไอรันดาโอดรีนามิรันดาดรีนามีไอรันดาเอคารมทีมนาเกซังไกอินตานานุเองไอนาเกซังทีอายุนอีทีสุดขนังพาพินตรการมีสุมนรมคังเกตสัตอินทุเองความตังไกชคุงไงฟนเนชสังการนมุมังคนเกตเกคามาอินุลไกหงไกใจไฟลากาอาร์ฟใจไฟ มีไอรันดาโอเดนดวิความเอเป็นทรมชาติยายลาการไอสดิงเกกที่คริงไกชชเวงเกเป็นคุณสัมบัติสำคัญสำหรับตาวอาครที่ตังเกฟจีเอตุการเนนวยชินนาการการไอสดิงคังเกตช่วยทาไม่เฮรุเอนังราวมีความเอปมนุสิมาควนไอลายไม่เฮนวาปลกรัตพงความกลาลจากไกโดเนสารสังฟลตตุกชวงไว้ความสมดุลของทีมนักไอสดิงฮนุเองไกนชูไดคังดีสำคัญที่สุดของนัง Jurassic World Rebirth คุเอความสมดุลระหว่างนักไอสดิงมากปราสเปการกับนักไอสดิงรูไนมการฟซัมฟซานนิชวิสรางการไอสดิงที่มังคังพรมตังฟูนฟูอัตลักสังคงไงฟรไนท์นักไอสดิงกาวูสนำความนายช่วยทเวฟาวาฟูนัมเอลาความลวยช่วยมาสูเอรเวนังราวคณะที่นักไอสดิงรูไนเฮมตีเม็ดมันไวพลอังอาร์มเอลมุมมังไกหิม plus สังฟลายทีมนักไอสดิงทำงานร่วมกันในเดยังกัลมกลวนไอลาริงกราบครังเกรูเองตีไทยทยานตังดานฟ้าไพละการลายรเวนังบิดสรุปทีมนักไอสดิงคัง Jurassic World Rebirth สัตนทเวงความตั้งไกชยังชาเดชเนการฟวนฟูเอฟในคโซเดียมลาติงไกกเนตตังเกดิมการคาเดลุเอนักไอสดิงกราดัมนานาชาติคูผูกับดาวรงเชสริมความหมายคังไกครังทางไกเนกหิงซิลไปละการลายรเวนัง เวลาผ่านไปเกือบสิบปีนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษยชาติและไดโนเสาร์ไปตลอดกาลหลังจากการล่มสลายอย่างสิ้นเชิงของบริษัทอินเจนและไบโอซินสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงบนเกาะห่างไกลหรือสวนสนุกอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกมนุษย์อย่างถาวรไดโนเสาร์ป่าจำนวนมากได้สร้างระบบนิเวศที่ไม่เสถียรในหลายพื้นที่ของโลกก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองสิ่งแวดล้อมและสังคมในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโลกดูเหมือนจะสงบแต่เป็นเพียงภาพลวงตารัฐบาลต่างๆ อ้างว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมทว่าในความเป็นจริงบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพขนาดใหญ่ยังคงดำเนินการอย่างลับๆเพื่อแสวงหาประโยชน์จาก ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ทั้งในด้านการทหารการแพทย์และเชิงพาณิชย์การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และไดโนเสาร์จึงเปราะบางและความหวาดกลัวเริ่มกลับมาอีกครั้งการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในทวีปอเมริกาภายในป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นเขตสีแดงพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์หลังจากเกิดการโจมตีของไดโนเสาร์หลายครั้งที่นั่นทีมนักวิทยาศาสตร์ลับกำลังทำการขุดค้นอย่างผิดกฎหมายเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การจับไดโนเสาร์แต่เป็นสิ่งที่ทะเยอทะยานกว่านั้นมากนั่นคือการสร้างไดโนเสาร์รุ่นใหม่ที่มีเสถียรภาพมากขึ้นควบคุมได้ง่ายขึ้นและถูกออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูสมดุลของธรรมชาติผู้นำโครงการนี้คือดอกเตอร์เอเลนาวากัสนักพันธุศาสตร์อัจฉริยะที่เชื่อว่าความผิดพลาดในอดีตเกิด แต่จากความโลภของมนุษย์ไม่ใช่จากวิทยาศาสตร์เธอทำงานให้กับองค์กรที่เรียกว่า Helix Initiative ซึ่งอ้างว่าไม่มีเป้าหมายทางทหารแม้ว่าแหล่งทุนที่แท้จริงขององค์กรจะยังคงเป็นปริศนา ในอีกด้านหนึ่งเราได้พบกับแดเนียล ครอสอดีตเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยของ Jurassic World ซึ่งปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างสันโดษหลังจากสูญเสียครอบครัวไปในเหตุการณ์ไดโนเสาร์บุกเขตเมืองช่วงแรกๆแดเนียลได้รับการติดต่อจากหน่วยงานนานาชาติให้เข้าร่วมภารกิจลับเพื่อแทรกซึมเข้าไปในเขตสีแดงและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ Helix Initiative ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปการค้นพบแดเนียลไม่ได้ไปเพียงลำพังเขาร่วมทีมกับมายาโตเรสนักบรรพชีวินวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ซึ่งใช้เวลาหลายปีศึกษาการปะ รับตัวของไดโนเสาร์ในโลกยุคใหม่มายามีทฤษฎีที่น่ากังวลว่าไดโนเสาร์ไม่เพียงแค่เอาชีวิตรอดแต่กำลังวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วระหว่างการเดินทางในป่าทีมของพวกเขาพบซากไดโนเสาร์ที่มีลักษณะทางกายภาพไม่เคยถูกบันทึกมาก่อนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างกระดูกที่แข็งแกร่งผิดปกติรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนและพฤติกรรมทางสังคมที่ก้าวหน้าอย่างน่าประหลาดสิ่งเหล่านี้ไม่อาจอธิบายได้ด้วยวิวัฒนาการตามธรรมชาติ ในที่สุดพวกเขาถูกจับโดย Helix Initiative และถูกพาไปยังฐานปฏิบัติการใต้ดินที่ล้ำสมัยที่นั่นดรเอเลนาเปิดเผยโครงการ Rebirth ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างไดโนเสาร์ลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการทำลายล้างแต่เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำและควบคุมไดโนเสาร์ป่าทำหน้าที่คล้ายอัลฟาทางระบบนิเวศต้นแบบของโครงการนี้มีชื่อว่า Eternus Rex สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาฉลาดล้ำและดูเหมือนจะสามารถสื่อสารผ่านเสียงและภาษากายที่ซับซ้อนได้เอเลนายืนยันว่า Eternus คือกุญแจสำคัญในการป้องกันการสูญพันธุ์ของทั้งมนุษย์และไดโนเสาร์การทรยศสิ่งที่เอเลนาไม่รู้หรืออาจเลือกที่จะไม่ยอมรับคือ Helix Initiative ถูกแทรกซึมโดยผลประโยชน์ทางการทหารมากัสเฮลผู้บริหารระดับสูงวางแผนใช้ Eternus Rex เป็นอาวุธชีวภาพเขาเชื่อว่าโลกต้องการรูปแบบการควบคุมใหม่และไดโนเสาร์คือเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบแดเนียลและมายาค้นพบว่าเฮลได้สั่งสร้างตัวอ่อนหลายตัวที่คล้ายกับ Eternus แต่ถูกปรับแต่งให้ก้าวร้าวมากขึ้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาระบบควบคุมทางประสาทเพื่อบังคับไดโนเสาร์จากระยะไกล เมื่อ Eternatus Rex เติบโตเร็วกว่าที่คาดไว้มันเริ่มแสดงสัญญาณของความเป็นอิสระมันเรียนรู้สังเกตและจดจำรูปแบบของมนุษย์ระหว่างการทดสอบภาคสนามระบบควบคุมเกิดความผิดพลาดทำให้ Eternatus หลบหนีและปลดปล่อยไดโนเสาร์ที่ถูกกักขังตัวอื่นๆ โดยไม่ตั้งใจฐานปฏิบัติการตกอยู่ในความโกลาหลโลกบนขอบเหวแห่งหายนะไดโนเสาร์ที่หลุดรอดออกมากระจายตัวไปทั่วป่าและมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่การสื่อสารทั่วโลกหยุดชะงักเมื่อภาพความโกลาหลถูกเผยแพร่สู่สื่อความตื่นตระหนกแผ่ขยายอย่างรวดเร็วเอเลนาซึ่งสิ้น หวังกับการเห็นผลงานของตนกลายเป็นภัยคุกคามตัดสินใจช่วยแดเนียลและมายาหยุดยั้งเฮลพวกเขาค้นพบว่า Eternatus Rex ไม่ได้มีนิสัยรุนแรงโดยกำเนิดแต่มันมีจิตสำนึกและได้สร้างสายสัมพันธ์บางอย่างกับมายา ซึ่งมันมองว่าเป็นผู้ที่ไว้ใจได้ในขณะเดียวกันมากัสเฮลเปิดใช้งานแผนฉุกเฉินส่งโดรนติดอาวุธและทหารรับจ้างออกไล่ Eternatus เป้าหมายของเขาไม่ใช่การควบคุมอีกต่อไปแต่เป็นการลบล้างหลักฐานทุกอย่างที่อาจมัดตัวเขาด้วยการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย จุดไคลแม็กซ์เกิดขึ้นในเมืองชายฝั่งใกล้เคียง ซึ่งไดโนเสาร์หลายตัวอพยพตามเส้นทางธรรมชาติมาถึง Eternatus Rex ปรากฏตัวขึ้นไม่ใช่เพื่อทำลายล้าง แต่เพื่อรวบรวมไดโนเสาร์ที่แตกกระจายเป็นกลุ่มๆเป็นครั้งแรกที่ไดโนเสาร์แสดงพฤติกรรมการทำงานร่วมกันอย่างมีแบบแผนราวกับมีการวางกลยุทธ์แดเนียลนำการอพยพประชาชนครั้งใหญ่ขณะที่มายาพยายามสื่อสารกับ Eternatus โดยใช้เสียงและท่าทางที่เธอได้เรียนรู้จากการวิจัยเอเลนาสละชีวิตเพื่อปิดระบบศูนย์กลางของ Helix Initiative ป้องกันไม่ให้ลูกผสมตัวอื่นถูกปล่อยออกมาในช่วงสุดท้ายเฮลพยายามควบคุมเอเตอร์นัสด้วยตนเองแต่ระบบล้มเหลวโดยสมบูรณ์เอเตอร์นัสหันกลับมาต่อกรกับเขาไม่ใช่ด้วยความโหดร้ายไร้เหตุผลแต่ด้วยการแสดงอำนาจที่เด็ดขาดเฮลเสียชีวิตท่ามกลางการพังทลายของฐานปฏิบัติการสมดุลใหม่ของโลกเมื่อ Helix Initiative ถูกทำลายโลกต้องเผชิญความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไดโนเสาร์ไม่อาจถูกกำจัดหรือควบคุมได้เช่นในอดีตเอเตอร์นัสเร็กซ์ซึ่งบาดเจ็บแต่ยังมีชีวิตนำไดโนเสาร์ตัวอื่นๆมุ่งหน้าสู่พื้นที่ห่างไกลจากมนุษย์ ทางการตัดสินใจก่อตั้งเขตอนุรักษ์ระดับโลกพื้นที่คุ้มครอง ซึ่งไดโนเสาร์สามารถดำรงชีวิตได้โดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์มายาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ของโครงการขณะที่แดเนียลกลับสู่ชีวิตเงียบสงบรู้ดีว่าการต่อสู้ของเขาได้มอบความหมายใหม่ให้กับความสูญเสียในอดีตภาพสุดท้ายของภาพยนตร์แสดงให้เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งยืนมองไดโนเสาร์จากระยะไกลโดยไร้ความหวาดกลัวเอเตอร์นัสเร็กซ์ปรากฏตัวบนยอดเขามองโลกของมนุษย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหายไปในหมอกยุคของสวนสนุกได้สิ้นสุดลงแล้วและยุคแห่งการกำเนิดไอ มาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น Jurassic World Rebirth ถือเป็นบทใหม่ของหนึ่งในแฟรนไชส์ภาพยนตร์แนวไซไฟผจญภัยที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์หลังจากประสบความสำเร็จมายาวนานนับตั้งแต่ Jurassic Park หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องนี้มุ่งหวังที่จะฟื้นฟูจักรวาลจูราสสิกด้วยเรื่องราวใหม่โทนที่จริงจังและเข้มข้นมากขึ้นรวมถึงทีมนักแสดงที่ผสมผสานระหว่างดาราระดับโลกกับนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์การคัดเลือกนักแสดงได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อเพิ่มมิติทางอารมณ์เสน่ห์และความหลากหลาย ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนแฟรนไชส์ นาฏใหญ่นี้ต่อไปนี้คือการวิเคราะห์นักแสดงหลักของ จูราสสิคเวิลด์ Rebirth และเส้นทางอาชีพทางศิลปะของนักแสดงที่โดดเด่นแต่ละคนสการ์เลต โจแฮนสัน สคาร์เลต โจแฮนสัน สการ์เลต โจแฮนสันเป็นนักแสดงนำของ จูราสสิคเวิลด์ Rebirth และถือเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่สำคัญที่สุดแห่งยุคเธอเริ่มต้นอาชีพการแสดงตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติจากภาพยนตร์เรื่อง Lost in Translation ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา โอเคฮันสันไอรังฟลังกันที่หลักหลายคริบกลุ่มทางดราม่าคเมมดีฟาฟินตริสราเอลฟาฟินตรฟรมยักษ์เอเทปันตีรู้จักยังกวางควางจากบัตบาทนาตาชาออร์มานฟฮรุเอเอบลควิโอดไอน์ชากรวาลฟาฟินตรมาเรเวลชวงทำไมเฮตกลายเอปไนคนาดับลคิงฟาฟินเตรจาเนสดังไอเฮนตวงทางทักษะทางราอังกายเอสนาเอลฟลังการาเอสดังทิโอดนาย Jurassic World Rebirth เคนสันนัมปรัสปการนายละความเมปันฟูนามาสุทีมนากายเอสดังความสามารถคิงเกตไองการระบตาวละคทีชับชนายละเอดดียูทำไมเฮเตมาสมยังอิงกาบรเวตังกราวตีบสุมสันวิทยาศาสตร์อันตรายไอละคำทามิจิงซิลตรไมฮชาลาอาลีมเฮรชลาอาลีมเฮชาลาอาลีเอปนีคนเวงช่วยสำคัญทีมนาเกซึงเอคายปันตีมรับยังสูงไอดานพระสวรกดางการเอสดังไอไลดรับรางวัลมากไม่ชักพลังอังคนเงคาทาไม่เฮคายปนหนเวงไงนเกซึงทีไอดรับความเอคารฟมักทีสุไดนวังการฟาเพนตรมสเม เอสันตังกาจิฟกิงเอคาปรักบัดเว็บตบาตีนาชจำตังกาอินปหาพินเตอร์ดรามาเอลาจีรีโซเตอร์ตาเซนตีไอดราเบซียังชูเอนชิมเอคามีความสามารถฟีเซงการ์ดไฮทเดอาร์มลูเอกชวงฟางการาเอสดิงตีสุขหุมาเอลาทรึงฟลังเตาละครนังเกกามาเกตไมบดวีความขดงฟาอายาอินความเอปัมนุสีเอลานำหนักตังซีลเทอมไอน์จูราสสิคเวิลด์ Rebirth อาลีนำความสุขุมาเอลาความคิดลูเอกชวงมาสูเอรูเองราวชวิสรังสมดุลระหว่างจากไอจังกับชวงเกวลาที่ชุนัยขับคิดการมีส่วนรมขอิงเกขาชวีกระดับคุณภาพการสดันเกขนงภาพหินไตรมากว่าความบานเอทินเกจิงฟาเพพิงยังเกดีวชนาธานเอบลีจอนาธานเบลีโอชนาธานเอบลีคลายปันนูเองไกนกายสติงชาวอังกฤษที่ไอดรับความนิมักที่สุดไอน์ชวงไกมกีปีที่ฟานมาดวิฮวนทาง